สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษดามูลคำนะครับ ก็เป็นผู้ดูแลเพจนี้นะครับ ก็คือเพจ Deutsch Lernen เรียนรู้ภาษาเยอรมันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจ Deutsch Lernen เรียนรู้ภาษาเยอรมันกับเรามาโดยตลอดนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการเข้าห้องเรียนแบบออนไลน์นะครับ ว่าเรามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรบ้างในการเข้าห้องเรียนนะครับสำหรับท่านที่เรียนกับผมอยู่แล้วนะครับ ก็จะอาจจะรู้วิธีการเข้าห้องเรียนดีนะครับว่า ถึงวิธีการเข้าห้องเรียนแล้ววิธีการเรียนต่างๆของเรา แต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเข้าเรียนเลยนะครับ หรือสนใจที่อยากจะเรียนกับผมนะครับ หรือ กับทีมงานของเรานะครับ ก็สามารถดูได้จากวิดีโอชุดนี้นะครับ ว่าวิธีการเข้าห้องเรียนแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายถึง วิธีการเข้าห้องเรียนโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ PC แบบตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับ ว่ามีวิธีการเข้าห้องเรียนอย่างไร และขั้นตอนต่างๆอย่างไรบ้าง ส่วนสำหรับท่านที่ใช้ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ หรือแท็บเล็ตหรือต่างๆ iPad หรืออะไรต่างๆนะครับ ว่ามีวิธีการเข้าห้องเรียนยังไง อันนั้นก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ว่าเพราะจะต้องมีขั้นตอนของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ในการเข้าห้องเรียนแบบออนไลน์ของเรานะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเข้าห้องเรียนแบบคอมพิวเตอร์แบบ PC แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ควรจะต้องมีในการเข้าห้องเรียนนะครับ ก็แน่นอนนะอาจจะต้องมีทั้งไมโครโฟนนะครับ หรือว่า กล้องนะครับ เพื่อที่จะใช้พูดคุยกับผู้ สอนนะครับ ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนได้นะครับ ยังไงแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเองก็จะมีวิธีการนะครับนำเสนอนะครับ ให้ผู้เรียนได้เข้าใจ ได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ติดตามดูใน ชุดวิดีโอชุดนี้ต่อไปนะครับ ว่า อธิบายถึงวิธีการเข้าห้องเรียนอย่างไรนะครับ
ครับ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการเข้าห้องเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์กับเรานะครับ อันดับแรกขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่ผู้เรียนได้รับอีเมลยืนยันนะครับ จากผู้สอนเรียบร้อยแล้วว่าอนุญาตให้เข้าเรียนเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อมาขอให้ผู้เรียนเข้าไปเช็คอีเมลของผู้เรียนนะครับ ว่าได้รับอีเมล จากผู้สอนเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ลองเข้าไปเช็คอีเมลนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้อีเมลฉบับนี้นะ อีเมลชุดนี้นะครับ ผมก็ เป็นอีเมลชุดที่ผมส่งให้ผู้เรียนนะครับ ก็ผู้เรียนก็สามารถส่งอีเมลถึงผมได้ในอีเมลฉบับนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีเมลอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่ผมส่งให้กับผู้เรียนนะ ผมจะใช้ทั้งหมด2อีเมลด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปเช็คอีเมลของผู้เรียนนะครับ เมื่อเข้าไปเช็คอีเมลของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนจะได้รับ อีเมลตอบรับจากผมนะครับ ซึ่งผมส่งมาให้กับผู้เรียนนะครับ โดยชื่อกฤษดามูลคำนะครับ ก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปเช็คอีเมลได้เลยครับ หลังจากเข้าไปเช็ค อีเมลแล้วนะครับ ก็ภายในอีเมลก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็การเข้าห้องเรียนภาษาเยอรมันออนไลน์ครั้งที่ 1 วิธีการเข้าห้องเรียน 1 นะครับ คลิกสำหรับการเข้าห้องเรียนครั้งแรกนะสำหรับการเข้าห้องเรียนครั้งแรกให้เข้าไปคลิกที่ลิงก์นี้นะครับในอีเมลฉบับนี้ก็จะมีประกอบไปด้วย2นะครับ รหัสผ่านในการเข้าห้องเรียนนะครับ นี่ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ เพียงแค่2ส่วนเท่านั้นสำหรับผู้ที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้คลิกไปที่ ลิงก์นี้ได้เลยนะครับคลิกนะครับ รอสักครู่นะครับให้อีเมลโหลด ครับหลังจากที่เราคลิกลิงก์ที่ผมส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะเข้ามาอยู่ในโหมดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราคลิกตกลงนะครับ เพื่อยอมรับนะครับ ในโปรแกรมที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ตกลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมเพื่อที่จะติดตั้งกับเครื่องของเรานะครับ รอสักครู่นะในการดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เพื่อจะติดตั้งโปรแกรม อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ นะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกระหว่าง Telephone Call หรือว่า Internet Call ทิ้งไว้นะครับ เราก็เลือก Internet Call ทิ้งไว้เท่านั้นเองนะครับ โปรแกรมก็จะเข้าสู่ในหน้าของ waiting for organizer นะถ้าเกิดเข้าสู่ในหน้ารอในลักษณะนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจอะไรนะครับ ก็เพียงแค่ผู้สอนนะครับ ยังไม่ได้เปิดห้องเรียนเท่านั้นเอง ถ้าเกิดผู้สอนเปิดห้องเรียนปั๊บนะหน้าจอของผู้เรียนก็จะเปลี่ยนไปเลยในทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดห้องเรียนดูนะครับ ว่าหน้าตา ห้องเรียนของผู้เรียนเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะไหนนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดห้องเรียนนะครับ โดยเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเรียนก่อน ขณะนี้ผมได้เปิดห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้แชร์หน้าจอของผมนะครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอของผมคอยดูนะครับว่า หน้าตาของเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้เรียนจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์หน้าจอของผมเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่หน้าจอนะครับของผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนก็จะเข้าสู่หน้าจอในลักษณะนี้นะครับลองดูนะครับ แรกก่อนนะครับ ว่าผู้เรียนจะเข้าสู่หน้า อันนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้ผู้เรียนใส่ชื่อของผู้เรียนนะครับ ว่าผู้เรียนชื่ออะไรนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าผู้เรียนชื่อมาร์คนะครับ ก็ใส่ชื่อมาร์คลงไปนะครับ อีเมลนะครับ ก็เป็นอีเมลที่ผู้เรียนได้สมัครหรือว่าแจ้งไว้กับผู้สอนหรืออีเมลที่ผมได้ส่งให้ไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ อีเมลของผมนะ Deutsch Lernen นะครับ หลังจากนั้นก็กดตกลงนะครับ ผู้เรียนนะครับก็จะเข้าสู่ในโหมดของหน้าจอของผู้สอนแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผู้เรียน มีหน้าที่อะไรก็ผู้สอนนะครับ ก็จะสอนตามเนื้อหานะครับที่เราได้ตกลงกันไว้ ผู้เรียนอาจจะเรียนในระดับ เบื้องต้นหรือพื้นฐาน RI นะครับหรือ R2 BI หรือเตรียมสอบอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ หน้าจอของผู้เรียนนะจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ส่วนหน้าจอทั้งหมดนะครับ ก็เป็นหน้าจอของผู้ เรียนแล้วก็ผู้สอนถ่ายทอดมาถึงผู้เรียนนะครับ ตัวอย่างเช่นมาดูหน้าจอของผู้เรียนนะครับ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ส่วนของผู้เรียนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือส่วนนี้นะครับ Share my webcam นะครับ ผู้เรียนสามารถแชร์วิดีโอของผู้เรียนได้นะครับ กับผู้สอนได้เลยในทันทีนะครับ หรือผู้เรียนเองนะครับ สามารถที่จะแชท นะครับ แชทกับผู้สอนได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ฮัลโหลนะครับ ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอของผู้สอนทันทีนะครับ หรือในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดมันใหญ่ไปผู้เรียนก็สามารถลดหน้าจอลงไปได้นะครับ ขณะนั้นนะขณะนี้ผู้สอนก็จะเริ่มสอนและก็บรรยายให้กับผู้เรียนไป นะครับ ซึ่ง ระหว่างนี้นะครับ ลักษณะการเรียนก็เราจะใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งในการเรียนการสอนต่อครั้งนะครับ ไหมครับ ก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ในการเข้าห้องเรียน นะครับสำหรับการเข้าห้องเรียนครั้งถัดไปก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เพียงแค่ กดเข้าไปที่โฟลเดอร์หรือโปรแกรมที่เราได้ติดตั้งไว้ โปรแกรมก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอหยุดการเข้าห้องเรียนตรงนี้ก่อนนะครับ หยุดก็เพียงแค่กด ปุ่มปิดตรงนี้นะครับ ต้องการที่จะหยุดจริงไหมใช่นะครับ แล้วก็หยุดหน้าตาของโปรแกรมนั่นแหละครับหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นในลักษณะนี้ หน้าจอของผมอาจจะเยอะหน่อยนะครับ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่คือเป็นโปรแกรมของที่เราจะใช้เข้าเรียนออนไลน์นะ ชื่อโปรแกรมว่า GoToMeeting Quick Connect นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ในการเข้าห้องเรียนครั้งถัดไปนะครับในเมื่อตะกี้เรากดออกไปแล้วไหนลองเข้าไปอีกดูซิจะได้ไหมนะครับ ทีนี้ถ้าเราได้กดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะต้องใส่ ID หรือ Password นะครับ ลองดูนะครับ ต่อไป ID หรือ Password ที่ผมได้ส่งให้ใช่ไหมครับ ก็เป็น Password ตัวนี้นะครับ ครับ ต่อไปผมจะอธิบายวิธีการแล้วก็ขั้นตอนในการเข้าเรียนนะครับ ในการเข้าห้องเรียนครั้งที่2นะครับ หรือครั้งที่3 ครั้งที่4 ครั้งที่5 ต่อไปนะครับสำหรับการเข้าห้องเรียนครั้งที่2 3 4 หรือ 5 จนกระทั่งจบคอร์สนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคลิกนะครับ เหมือนกับ การเข้าห้องเรียนครั้งที่1อีกแล้วนะครับ ก็คือการเข้าห้องเรียนครั้งแรกเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องคลิกเพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมก็คือตัวนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับการเข้าห้องเรียนครั้งที่2เราไม่ต้องแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือรหัสผ่านที่ผมได้ให้ไว้ก็คือตัวนี้นะครับ วิธีการเข้าห้องเรียนครั้งที่2นะครับ เราจะเข้ายังไง อันดับแรกนะครับ ไปที่โปรแกรม GoToMeeting นะครับ โปรแกรมที่เราได้ดาวน์โหลดแล้วก็ install ไว้แล้วนะครับ อันดับแรกลองเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ โปรแกรมก็จะถามว่านะครับมาดูซิโปรแกรมก็จะถามว่า meeting ID นะครับ ก็คือโค้ดแล้วก็รหัสผ่านที่ผมได้ให้ไว้นะครับ เมื่อครั้งแรกนะครับ หรือครั้งที่2ในการเข้าห้องเรียนแล้วแต่นะครับ รหัสผ่านนี้จะได้มาจากไหน ก็คือได้มาจากอีเมลที่ผมได้ส่งให้นะครับ ก็คือหัวข้อที่2 รหัสผ่านนะครับ ก็คือให้เอารหัสตัวนี้นะครับ แล้วก็ Copy หรือคัดลอกนะครับ ไปวางไว้ในช่องรหัสนะครับ ID ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคนะครับ หลังจากกดโอเคปั๊บนะครับ หน้าจอนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในโหมดของพร้อมที่จะเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทันทีที่ผู้สอนเปิดห้องเรียนนะครับ ผู้เรียนก็สามารถเรียนได้ในทันที นะครับ ตามที่ขั้นตอนแรกที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ถ้าหากมีคำถามอื่นใดนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางอีเมลเองนะครับ หรือว่าทาง LINE ID นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ หากมีคำถามอื่นใดก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ